โรงเรียนบ้านหนองไผ่ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนบ้านหนองไผ่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลหนองกูลา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก มีพื้นที่รวมทั้งสิ้น 23 ไร่ มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 4 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 2 บ้านหนองไผ่ หมู่ที่ 10 บ้านบึงพิง หมู่ที่ 13 บ้านหนองโพง และหมู่ที่ 15 บ้านมนเทียนทอง ก่อตั้งเมื่อปี พุทธศักราช 2497 โดยใช้ศาลาวัดจันทร์ประเสริฐเป็นที่เรียน มีนายโพ มั่นประสิทธิ์ เป็นครูใหญ่และครูผู้สอนคนแรก ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวอาทิตยา ถาวร โรงเรียนบ้านหนองไผ่ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 164 คน อนุบาล 34 คน ประถมศึกษา 130 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 15 คน ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 11 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งนักการภารโรง 1 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองไผ่บริหารจัดการเชิงระบบ เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน ฟ้า ขาว อักษรย่อ นพโรงเรียนบ้านหนองไผ่จัดระบบการประกันคุณภาพ การศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในทุกสาระการเรียนรู้เหมาะสมตามช่วงวัย มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้เหมาะสม สอดคล้องตามความถนัด และความสนใจของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครู เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย จัดหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บริการครอบคลุมทั่วทุกอาคารเรียน มีการจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อบริหารด้านการจัดการศึกษา ได้ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล รายงานผลการใช้เงินและผลการดำเนินงาน จัดทำแผนตรวจสอบ ติดตามการใช้เงิน ทั้งเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และระเบียบของกระทรวงการคลัง โรงเรียนมีการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจและความก้าวหน้าในวิชาชีพ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่และพื้นที่โดยรอบบริเวณโรงเรียน ให้มีความปลอดภัยเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ร่มรื่น สะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม น่ามอง น่าเรียน น่าอยู่ น่าทำงาน โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียน โดยคุณครูทุกท่านได้ช่วยกันสอดส่องดูแล ให้คำแนะนำช่วยเหลือในการเยี่ยมบ้านนักเรียน ครบ 100%มีการเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยงปัญหายาเสพติด ช่วยเหลือนักเรียนยากจน โดยการระดมทุนการศึกษาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และการจัดกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการระดมทุนการศึกษา และทรัพยากรให้กับนักเรียน จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning การจัดกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามพร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป